สวัสดีครับ ชื่อ Runyoo ครับ วันนี้จะมาร้องเพลงคิดถึงนะของแพรวนะครับ ก็ช่วงนี้ฝนตกบ่อยเนาะ เข้ากับบรรยากาศเลยทีเดียว เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ one two three four ดึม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  ดึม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  เมื่อมองท้องฟ้าก็เห็นเมฆลอย คล้อยไป ใบไม้พลิ้วไหวเมื่อลมพัดแผ่วเบา ก็เหงาตาม กลิ่นไอสายฝนละอองพลัำพรม ชุ่มช่ำ เธออยู่ที่ไหนจิตใจเพ้อคิดตามคิดถึงเธอ ฝนก็เทหัวใจก็เซเววานะเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอรังแกคนเหงาทำไม เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนต้องหาใครบางคนมาฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะเปียกปอนหรือเปล่ากังวลอยู่นะฝากความคิดถึงส่งไปกับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้ว่า ให้เธอรีบกลับมาอย่าลืมว่ามีคนห่วงใย เกลียดกลัวฟ้าร้องยิ่งตอนที่ไม่มี เธออยู่ ปิดตาบ้องหูไม่รู้ต้องซบใคร เมื่อไรเธอ ฝนก็เทหัวใจก็เซเววานะเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอรังแกคนเหงาทำไม เมื่อความคิดถึงต้องพร้อมกับฝนต้องหาใครบางคนมาฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะเปียกปอนหรือเปล่ากังวลอยู่นะฝากความคิดถึงกลับไปกับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้ว่า ให้เธอรีบกลับมาอย่าลืมว่ามีคนห่วงใย ฝนก็เทหัวใจก็เซเววานะเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอ รังแกคนเหงาทำไม เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝน ต้องหาใครบางคนมาฝนเป็นสาย ไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหน จะเปียกปอนหรือเปล่ากังวลอยู่นะ ฝากความคิดถึงส่งไปกับฝน ส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้ว่า ให้เธอรีบกลับมา อย่าลืมว่ามีคนห่วงใย ให้เธอรีบกลับมา อย่าลืมว่าฉันคอย ห่วงใย เอ้ย